สวัสดีครับทุกคน อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า VNL 2023 สนามที่ 3 ประเภททีมชายจัดที่เพื่อนบ้านฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ลงทุนเป็นเจ้าภาพ VNL 2023 ทีมชายเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ แอดมินอยากไปดูมากๆ โดยประเทศที่ฟิลิปปินส์เข้าไปเชียร์เยอะมากที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะครับ 99.99 แทบจะเชียร์ญี่ปุ่นเลยนะ เสียงเชียร์เนี่ยกระหึ่มเลยนะครับ แอดมินก็มีคลิปในสนามมาฝากทุกคนกัน เป็นบรรยากาศในสนามจริงๆเลยนะ ฟิลิปปินส์เขารักญี่ปุ่นไปดูกันเลยครับ แถมด้วยคลิปหนุ่มๆกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า โอ้โห เฮ้ย วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดแม้น่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ ประมาณนี้นะทุกคน มันดีต่อใจจริงๆนะ ฟิลิปปินส์เขาไม่ธรรมดาจริงๆ ต้องยอมรับนับถือเขาเลยแหละ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ ของวงการวอลเลย์บอลทั่วโลกนำมาเล่านำมาฝากกัน มีอีกเล่าอีก เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ